เรียบร้อยครับพี่น้องคาที่ครับผมสวัสดีครับผม พบกับสายลาคือเก่าเลยพี่น้อง ก็ มื้อนี้พามาจอบปลาครับผมบนต้นไม้ครับผมมื้อนี้ ก็ ไปหาเลาะนกครับ หลายวันเราบ่ได้จักตัว บ่มานะพี่น้องเดี๋ยวนี้มาจอบปลาให้เบิ่งครับผม ระยะ ประมาณ20 เมตรวันนี้กินไก่ครับผม <laughs> เดี๋ยวรอรับชมว่าจะมีผลงานหรือเปล่า ก็ฝากติดตามช่องสายล่าผมเป็นกำลังใจ โอเคครับผมเดี๋ยวไปรอรับชมครับว่าวันนี้จะ ได้สักกี่แต้มครับผม <laughs> ต่อปลายมาครับผม <laughs> โมโหครับผมมันยิงไม่ถูกก็ขี่ตัดมันออก อันนี้ เห็นบางท่านคอมเมนต์มา อย่าให้ยางมันเลยไปข้างหน้านะครับก็เลยไปต่อมานะครับเปลี่ยนแนวจังไหมพี่น้องเดี๋ยวมือนี้ครับ เรารับชมครับ ลูกตอกก็มีคือเก่าครับผม ก็ขึ้น อยากได้ลูกตอกก็กดที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยครับผม มีบริการเก็บเงินปลายทาง เดี๋ยววันนี้มาหา เลาะยิงปลาครับผม ก็ หากับข้าวกันครับ อะไรก็แพงนะครับผม อะไรที่เราหากินได้ นก หนูปลา เพื่อประหยัด ค่าใช้จ่ายในครอบครัวครับผม ก็ต้องหากันไปนะครับ ดีกว่าเราซื้อทุกอย่างครับผม โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้ไปหากับข้าวกัน เลาะปลาครับผมดูครับว่าจะ ได้สักกี่ตัวครับวันนี้ น้ำใสครับโอเคเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับผม เรียบร้อยครับผม มันเข้าสาลาย ปนินปนิน เขามาเบ็ดปลาพี่น้อง ฝั่งนู้นนะ เขาเบ็ดเรายิง ต้องลงไปเอาครับผม ติดครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไปรอรับชมกันต่อครับผม ลงไปเอาปลาก่อน ลืมกดถ่ายครับเมื่อกี้ ตอนยิง ลอยครับผม เป็นปลาช่อนนะครับผม ตัวนี้ ปลาค่อใหญ่พี่น้อง ตัวเท่านี้นะครับผม เห็นในน้ำ รอรับชมครับ ขึ้น โอ้โห มัน โอ้โห ผามุดครับผม มาแล้วครับ มาแล้ว ขึ้นมาแล้ว แดดออกพอดีครับผม มันแจ่มๆครับ นี่ครับผม โอ้ ไซส์สวยครับ โอ้ พันยาครับ เดี๋ยวต้องไปลงไปข้างล่างนะครับผม โอเคครับ ลงไปล่างครับผม หมานคือเก่าแล้วครับผม แต้มที่สองครับ แม่นๆครับผม เรียบร้อยพี่น้อง หมานครับ มันเฉียดๆหลังครับตัวนี้ ปลาช่อนครับผม ปลาค่อใหญ่พี่น้อง นี่ โอเคครับผม เดี๋ยวไปรอรับชมกันตอนต่อไปครับ แต้มที่สอง แต้มแรกครับ ปลานิล โอเคครับผม ลงมาเก็บครับ ต้องขึ้นไปต่อ <laughs> กิ่งไม้มันย้อยอยู่ข้างหน้าครับผม มันดึงขึ้นไม่ได้ เป็นสาหร่ายครับ มันหนักครับผม เดี๋ยวสายขาด โอเคครับ เดี๋ยวไปรอรับชมกันต่อครับผม แดดกำลังออกแจ่มๆครับ 4 โมงเช้าครับผม หมานคือเก่านะครับผม กำลังลงไป เมื่อกี้แต้มที่สองลืมกดถ่ายนะครับผม กดพลาดครับ <laughs> ไปกดถ่ายรูปเลย โอเคนะครับนู่นขึ้นอยู่นู่นครับผมไกลๆนู่น ระยะ20เมตรครับผมตรงนี้ กลัวไม่โดนครับผมเอาสุ่มๆนะครับ ปลาอยู่ลึกครับผมกัดระยะยังไม่ค่อยจะ ชำนาญนะผมยังไม่ใช่เซียนนะยังไม่มือโปรนะครับ เห็นตัวแล้วครับผม โอ้โหไม่โดน แต้มนี้พลาดครับผม มาแล้วครับผม3ตัวครับ มาเข้าใกล้มาแล้ว4ตัวครับผม โอ้โหไม่เห็นครับ เข้าลมไม้ไปแล้ว ปลาไม่หยุดครับผม เรียบร้อยครับพี่น้องคาที่ครับผม เจียวครับผม จือคือครับผมหมานคือกันแล้วครับ15 เมตรครับตัวนี้ จริงถูกบ้างไม่ถูกบ้างครับผมก็มือใหม่นะครับ ได้เวลากินข้าวพอดีครับผมเที่ยงแล้ว เฮดช็อตครับตัวนี้ หมุนจิ้วๆ โอเคครับผม ก็ ออกมาก็ได้กินคือเก่าแล้วพี่น้องก็เปลี่ยนแนวจังไรครับผมปลาบ้างนกบ้างครับผม นี่ครับ3 แต้มครับผมสวยๆครับผมนี่ ฝากไว้ครับผมลูกตอกสายล่าครับถ้าไหนสนใจลูกตอกก็ กดที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนะผมวันนี้พามาเปลี่ยนแนวจังหน่อยครับผมพามายิงปลาก็ถ้าไหน ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจให้สายล่านะผมเป็นกำลังใจแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ